เกมไหนชอบก็หยิบใส่ตะกร้าและเอาไปเล่นกัน สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมากับ part สุดท้าย ขอใช้คำนี้ละกันนะ part สุดท้ายของเกม Beltmatic ในซีรีส์หยิบเกมใส่ตะกร้ากับชนะจิตใจที่ไม่มอดลง IAR นะครับผม ด้วยความที่Beltmatic เนี่ยเราก็เล่นมาจนมันเปิดครบแล้วอ่ะ มันปลดล็อกจนครบแล้วนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็คือจะมีแค่อัปเกรดอย่างเงี้ย ซึ่งอัปเกรดมันก็ไม่ได้ว่าจะอัปเกรดแล้วมันจะสิ้นสุดนะ มันค่อยๆอัพไปเรื่อยๆ ก็คงจะแบบ อัปเกรดไปก็คงแค่นั้นแล้วล่ะ คือถ้าอยากเล่นต่อกันจริงๆ ก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นกันเองแล้วกัน <laughs> นะครับผมเพราะว่าอัปเกรดไปก็เท่านั้นน่ะ นอกจากว่ามันจะปลดล็อก extension level อื่นๆเรื่อยๆ แต่ก็ เราก็ไม่รู้จะไปหลังๆทำไมอะเนาะดูดิโอ้หลังๆมีอยู่เลข200อย่างนี้ด้วยอะ221โคตรใหญ่เลย แต่เราก็ มันก็มีเล็กๆปนๆนะเนาะมันก็นั่นแหละ คือมันไม่จำเป็นต้องใช้เลขสูงขนาดนั้นไงเว้นแต่ว่าจะเอาเลข บักเอิ่มเริ่มอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเอา6ยกกำลังเอา9อะไรจะใหญ่กว่ากันระหว่าง6ยกกำลัง9กับ9ยกกำลัง6มาพิสูจน์กันเล่นๆดีกว่า นะฮะผมก็จะหมุนอย่างนี้เลยอ่ะ ฟึบ อันนี้เอามาสร้างเล่นๆนะ <laughs> เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะอันนี้ผมเอาไปหา A เหมือนกัน อันนี้ก็หา B อันนี้ก็จะมาหาที่ B แล้วก็ไปหาที่ A อ่ะซึ่งเลขที่ออกมามันก็ยังผ่านการคำนวณอยู่นะ503,000อันนี้10 ล้าน อ่ะแล้วสมมุติ คิดแบบพิลึกพิลึกนะอ่ะเอา10 ล้านยกกำลัง9ต่อเลขมันก็ ความจริงมันน่าจะได้เลขหลักประมาณ10 ล้าน10 ล้านยกกำลัง9มันจะตก 1,000 100 หรือ 1,000 แหละล้าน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 คำว่าล้าน9ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันคงยังมีขีดจำกัดของมันแหละ แต่ก็ไม่ใช่เราที่จะเล่นถึงอะเนาะเดี๋ยวผมเข้าไปเล่น เองดีกว่า เพื่อนๆก็เช่นกันนะครับผมก็ค่อยไปเล่นเองว่าแต่เรากลับไป center ตรงนี้นะฮะ อ่ะความจริงก็คือผมเตรียมเลขสำหรับ สุดที่ เลขไหนวะ26483นี่เลขอีก3เลขก็จะครบไปเนี่ยดูดิผมผลิตเลขไว้เยอะมากเลย ทีเนี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูใน part สุดท้ายว่า ผมเตรียมเลขแต่ละตัวในตรงด้านล่างตรงนี้ upcoming number เนี่ย ทั้งหมดขนาดไหนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับไปคลิปกันในวันนี้เลยนะครับผม ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เราไปดูวิธีการสร้างเลขกลุ่มเนี่ยทั้งหมดเลยดีกว่านะครับผม let's go ก่อนเริ่มการก่อสร้างใดๆ ผมขอลบเลขที่ไม่น่าจะต้องการเพิ่ม และเลขที่ยังไม่ลบออกก่อนนะครับ โดยเริ่มจากเลข 6,220 ซึ่งตอนแรกผมกะว่ามันน่าจะได้ใช้ประโยชน์ต่ออีก เลยเก็บไว้ใน storage นะฮะ แต่พอคิดอีกทีนึง ผมว่าเดี๋ยวผมก็ลืมนะฮะ ดังนั้นลบทิ้งเลยดีกว่านะฮะ ต่อจากนั้นก็จะมีเลข 571 1658 และ 3555 1911 2167 จำนวนทั้งหมด 2 จุด 4278 5246 6184 และ 9994 เอาล่ะ เลขที่ผมจะมาดำเนินการวันนี้ ผมจะทำย้อนจากเลเวลที่ปรากฏใน center จากสูงไปต่ำ นั่นคือผมจะเริ่มจากเลข 26,483 นะครับ โดยในการทำเลขนี้ ผมจะใช้เลข 5 4 3 แล้วก็ 1 ซึ่งการดำเนินการทั้งหมด ผมได้วางไปก่อนแล้ว แต่ผมอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกัน จากด้านข้างเส้นขวาที่เห็น ผมจะนำเลข 4 เข้ามาบวกและคูณ ส่วนเส้นซ้ายในตอนนี้เป็นเลข 3 ที่นำมายกกำลังและคูณ ตัวยกกำลังจะได้ 3 ยกกำลังด้วย 8 ได้ 6,561 เมื่อคูณกับ 4 ด้านบนจะได้เป็น 26,244 ทีนี้ตัวคูณด้านซ้าย ผมนำ 5 มาคูณกับ 3 จะได้ 15 แล้วโยง 16 ด้านขวามาคูณจะได้ 240 เมื่อบวกกับ 26,244 ได้เป็น 26,484 สุดท้ายก็นำ 1 มาลบออกได้ 26,483 เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เลขถัดมาคือ 25,850 ผมจะสร้างจากเลขแค่ 3 ตัวคือ 2 51 บ้าจริงจะทำได้นี้ ก็คือสิ่งแรกที่คิดออกก็คือ2คูณด้วย5ยกกำลัง2จะได้ 50 ซึ่งต้องคูณกับ 517 ผมเลยเอา 7 ยกกำลัง2ลบด้วย 2 แล้วคูณด้วย 11 ก็จะได้ 517 แล้ว สุดท้ายนำทั้งสองมาคูณกันได้ 25,850 เลย ทีนี้ไม่รู้ว่าที่ผมอธิบายไปกับที่ผมทำในเกมมันตรงข้ามกันไหมนะ เมื่อจังหวะที่ลบ ผมดันเอา 2 ลบด้วย 7 ยกกำลัง2ซะงั้น กลายเป็นว่าผลลัพธ์ได้ติดลบ ก็เลยต้องแก้ไขนิดหน่อยก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ต่อไปกับเลข 23,759 เลขที่ดูไม่มีรูปแบบอะไรเลยนะฮะ สามารถสร้างจากเลข 5 3 2 4 ได้อย่างไรก่อน ในแต่ละชุดที่เห็นนะครับ ผมไล่สายพันธุ์ตัวเลขจากซ้ายไปขวานะ จะใช้เลข 2 3 5 และ 4 ตามลำดับ โดยด้านซ้ายผมนำ5ยกกำลัง2ลบด้วย4ได้ 29 มายกกำลังด้วย 3 ครับ จะได้ 24,389 ซึ่งเกินมาจากค่าจริงอยู่ 630 อีกฝั่งผมเลยนำ2คูณ3คูณ5ได้ 30 มาคูณกับ 3 คูณด้วย2บวก5หรือ 21 กลายเป็น 630 และนำมาลบออกจาก 24,389 ได้เป็น 23,719 เฉยเลยนะครับผม ทำซ้ำสัก8ชุดละกันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ และผมก็นำเก็บเข้า storage อีกชุดหนึ่งสิ้นสุดงาน สำหรับเลขถัดมานะครับ 29,996 ผมใช้เลขจำนวนเฉพาะ 4 ตัวแรกครับผม 2 3 5 7 นะฮะ เอาจริงตัวนี้ก็ทำง่ายนะ ตัวคูณทางด้านซ้ายผมก็ใช้7คูณ3ส่วนตัวคูณด้านขวาผมใช้5คูณ2ได้ 10 และยกกำลังด้วย 3 ครับ จะได้ 1,000 คูณกับ 21 เมื่อสักครู่นี้ได้ 21,000 สุดท้ายเอา2บวก2มาลบออกก็จะได้ 29,996 อย่างที่ต้องการ ที่เหลือก็ก๊อปนิดหน่อยก็โอเคแล้วล่ะ แล้วก็ยองเส้นกันเลย เลขถัดมา 18,394 ผมนำเลข 3 ตัวมารวมกัน ได้แก่ 2 ยกกำลัง2คูณ7หรือก็คือ 16,384 รวมกับ 2 คูณด้วย2คูณ5ยกกำลัง3หรือก็คือ 2,000 และ5บวก5เท่ากับ 10 เมื่อรวมกันจะได้ 18,394 พอดีเป๊ะเลย โอ้ น่าแปลกนะเนี่ย ชุดต่อมาจะใช้ชุดคล้ายๆกับเลขที่แล้ว ก็คือเลข 16,222 ผมจะใช้ 2 ยกกำลังด้วย2คูณ7จะได้ 16,384 หลังจากนั้นผมสร้าง 162 ด้วย 3 ยกกำลัง 4 คูณด้วย 2 สุดท้ายจะมาลบกันซะให้หมดนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้เลย เลขถัดไปง่ายมากครับ ใช้แค่ 3 กับ 5 ในการทำแค่นั้นเลย เป้าหมายคือ 14,990 ส่วนวิธีการนั้น ผมก็เอา5บวก5ยกกำลังด้วย 3 ได้ 1,000 แล้วก็เอาไปคูณกับ3คูณ5ได้ 15 เมื่อคูณกันจะได้ 15,000ถ้วน หลังจากนั้นก็เอา5บวก5ได้ 10 ไปลบออก ก็จะได้ 14,990 แล้ว โอ้ ง่ายจัดๆก็ทำ multiprocessing ไปเลย เลขต่อมา 13,778 เป็นเลขที่ยอมรับว่าทำยากระดับหนึ่งเลยนะ ผมใช้เลข 2 3 และ 7 ในการประดิษฐ์เลขนี้ออกมา ผมเริ่มจาก 2 ยกกำลัง 3 คูณด้วย 3 จะได้ 24 แล้วก็นำไปยกกำลัง 3 ต่อได้ 13,824 ส่วนเกิน 46 นั้น ผมนำ 7 ยกกำลัง 2 ลบด้วย 3 นำมาลบออกก็จะได้ 13,778 แล้ว เลขน้อยเหมือนง่ายเนาะ แต่บอกเลยว่าสูตรนี้คั้นเลือดทั้งสมองมาแล้วนะครับ ต่อกันอย่างรวดเร็วกับ 14,486 ซึ่งไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เพราะรอบนี้ใช้เลขตั้งแต่2ถึง6ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะ แต่การดำเนินการง่ายมากครับ เริ่มจากนำ2คูณ5ไปยกกำลังด้วย 4 ได้ 10,000 3 ยกกำลัง 4 คูณด้วย 6 ได้ 486 เมื่อบวกกันได้ 14,486 เป๊ะ โอ้ นี่มันพอดีเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ตามนั้นแหละ แล้วก็ทำ Copy Storage เหมือนเคยนะครับผม ความยากคือพอใช้เลข 5 ตัวในการโยงเส้นเนี่ย ก็ทำให้ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ขอให้ดูเพลินๆกันดีกว่านะ เหลืออีก 3 ตัวละ ถัดไปเราจะสร้างเลข 9,345 ด้วยเลข 2 4 5 และ 6 โดยการดำเนินการนั้น ผมลบๆวางๆ เพราะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ก็มันงงอะเนาะ <laughs> เลขหลายตัว วิธีการจะเริ่มจากการที่ด้านขวาเนี่ย ผมนำ2คูณด้วย 5 แล้วไปยกกำลัง 4 จะได้ 10,000 นะฮะ เตรียมไว้เป็นตัวตั้ง ส่วนทางด้านซ้ายผมนำ5ยกกำลังด้วย 4 และ6คูณ5 มารวมกัน จะได้เป็น 655 แล้วบูมเอามาลบจาก 10,000 เหลือ 9,345 แทบจะทันทีนะครับ ยังไงก็ตามจะบอกเพื่อนๆว่าเลขชุดที่ดูเหมือนง่ายเนี่ยแต่กว่าจะมาถึงผมคั้นเลือดจากสมองจนหมดเกลี้ยง เลขละอันเลขละอันเลยนะเนี่ย <laughs> อาจจะหยอกนะครับผมเดี๋ยวเก็บไปฝันร้ายกันอีกนะเนี่ย เลขรองสุดท้ายครับ ใช้การดำเนินการจากเลข 2 5 และ 11 อีกแล้ว กับเลข 8,771 แต่เลข 2 ด้านล่างก็มีแฮะ งั้นเอาด้านล่างเดี๋ยว เอาด้านล่างแล้วเดี๋ยวไปต่อทางขวาดีกว่า และจะบอกว่าผมชอบการต่อสายพันธุ์ของเลขนี้นะครับ ก่อนอื่นผมนำ2ยกกำลัง 5 มาคูณกับ 5 ยกกำลัง 2 ใช่แล้ว มันคือ 2 ตัวนี้ยกกำลังกันเองครับผม จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ 800 ต่อไปก็นำแค่เลข 11 มาคูณก็จะได้ 8,800 และต้องหาเลข 29 มาลบออก โดยผมนำ5ยกกำลัง 2 บวก 2 บวก 2 จะได้ 29 สุดท้ายก็นำไปลบออกจาก 8,800 ได้ 8,771 เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็นำไปลบออกจาก 8,800 ได้ 8,771 เรียบร้อยนะครับ ข้อดีของการใช้เลข 3 ตัวคืออะไรรู้ไหมครับ ตอนต่อสายมันจะไม่งง <laughs> เนี่ยเราดูดิถ้าต่อเยอะๆนะโอ้ยมึนหัว แค่นี้พอแล้ว ในที่สุดก็มาถึงเลขสุดท้ายแล้วครับ นั่นคือ 7,539 เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่ว่าผมใช้แค่เลข 2 3 5 ในการสร้างเจ้าเลขมหึมานี้ สำหรับเลขนี้ผมมีปัญหาในการวางว่า จะเอาอะไรไว้ซ้ายเอาอะไรไว้ขวาดี เพราะมันมีผลต่อการลากสาย ส่วนวิธีการอาจจะดูยิ่งใหญ่นิดนึง ก็คือผมนำ5คูณ5คูณ2ไปยกกำลัง2ได้ 2,500 แล้วก็นำ5บวก5บวก3ได้ 13 แล้วก็มารวมกันครับผมได้ 2,513 แล้วเพื่อนๆก็น่าจะสงสัยกันแล้วว่านี่จบแล้วเหรอคำตอบคือไม่ใช่ครับผมลืมเลขที่แกนกลางปัจจุบันไปสนิทเลย ถ้าผมไม่ทำเจ้าหนี้แล้วผมจะไปเลขอื่นได้อย่างไร เลขนั้นคือ 6,149 ครับผม สำหรับเลขนี้ผมเล็งที่จะใช้การยกกำลังด้วยเลขเดียวกันถึง3ตัว ถ้าอธิบายก็คือผมจะทำเลข8ยกกำลัง2 6ยกกำลัง2และ7ยกกำลัง2จะได้เลข6 4 3 6และ49ใช่ปะจากนั้นผมเอา64ลบด้วย3เหลือ61แล้วนำ64บวก36ได้100เมื่อนำมาคูณกันจะได้ 6,100 เลย และสุดท้ายก็มารวมกับ49ก็ได้แล้ว 6,149 สรุปก็คือใช้เลข23678ในการสร้างนะ แม้เลขนี้จะทำยากหน่อย แต่ก็เพราะอย่างนี้แหละคณิตศาสตร์จึงสำคัญ สนุกไปกับเกมครับผมแล้วทักษะคณิตศาสตร์จะดีขึ้นอย่างแน่นอน อ่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเลขทุกเลขเนาะทีนี้เดี๋ยวก่อนจะ จบกันในวันนี้เดี๋ยวผมขอดูเลขสักนิดนึง ผมอยากจะทำ เลขสวยๆสักตัวหนึ่งซึ่งไม่สวยหรอก ไม่รู้จะทำทำไมด้วย <laughs> ก็คือ อยากสร้างเลขมั่วๆเอาไว้ง่ายเลยอะ คือก่อนจะไปไม่มีอะไรทำก็เดี๋ยวเอาเลขสัก ตรงนี้ละกัน มาดูดีกว่าว่าเราจะได้เลขอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะเอา นี่20ยกกำลัง4ก่อนเลย เลขมันเยอะดี ฟึบ แน่นอนว่าเราผลิตแบบเนี้ยมันเร็วอยู่แล้ว20ยกกำลัง4ก็จะได้เลข 160,000เอาไป คูณละกันเพิ่มจำนวนกัน21ปึ๊บ เล็กเกิน อันนี้คือมือบอลเล่นๆแล้วนะอันนี้ผมบอกไว้เลยผมไม่ได้มีเป้าหมายใดๆทั้งสิ้น ฟึบได้มาเป็น3,300,000อันนี้ผมซูมมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ3,360,000ฮะ แล้วก็เดี๋ยว6กับ8นี่ เอา6ยกกำลัง8คูณด้วย8ยกกำลัง6ละกันอาจได้เท่าไหร่ไม่รู้ ก็จะใช้เป็นชุดนี้กับ ชุดนี้ละกันเอา6เข้าไปใส่ตรงนี้ เลข8เข้าไปใส่ตรงนี้ เลขทั้งสองที่ได้เอามา คูณกัน ก็จะได้ตัวนี้กับตัวนี้ เหมือนจะทะลุแม็กซิมัมนะ เพราะว่าเนี่ยดูดิมันได้2147เนี่ยไอ้เลขเนี่ยมันคือแม็กซิมัมแล้ว200,000คูณ 1,600,000 <laughs> มันก็คงจะทะลุประหลอดนั่นแหละ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราเอามาบวกกันอีกก็น่าจะได้เลขเดิมแหละอ่ะนี่ผมปักรอเลย เลขมันก็จะพิสดารที่สุดใน3โลกนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะและนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ ฟืบโอเค และทีนี้ถ้าสมมติว่าผมเอา2ตัวเนี้ยมาทำการหาร แต่ละฝั่งเองจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า เราต้องเอาเข้าตัวตั้งปึ๊บอย่างนี้กับอย่างนี้โอเค ต่อมาผมเอาเลขอีกตัวหนึ่งทำการหารอย่างนี้กับอย่างนี้ เลขจะได้อีกมาอีก2ค่า ซ้ายกับขวาโอ้โห ฝั่งหนึ่งเหลือ1ฝั่งหนึ่งเหลือ6ล้านกว่าเดี๋ยวนะมันไม่มีเศษเหรอ จริงปะเนี่ยอ๋อมันเลขเดียวกันนี่หว่าฝั่งนี้มันเลขเดียวกันมันเลยไม่เหลือเศษไม่เหลือเศษก็คือไม่ส่งออกค่าด้วยอุ้ย แต่ว่าตัวนี้400,000มาเอามาใช้กันต่อเล่นๆ อันนี้เอามาสลับกันนะฮะก็คือเดี๋ยวเอา400,000ตั้ง หารด้วยตัวนี้จะได้ค่ามาอีก2ตัว โดยไม่มีเหตุผลอีกเช่นเดียวกัน694กับ181เอามาทำต่อครับผมนี่ เอา694ตั้งหารด้วย181ก็จะได้เลขมาอีก2ตัว เป็น3เศษ151สุดท้ายเอา3ยกกำลัง11หารด้วย151ได้เท่าไหร่เอ่ย <laughs> กดมั่วจริงๆนะเนี่ยอ่ะ นี่3ยกกำลัง11เอาค่าที่ได้ใส่ผิดฝั่งวะหารด้วย151ก็จะได้ค่ามาอีก2ตัว ก็จะได้ 1,173 เศษ24โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันไอ้ฝั่งหนึ่งนี้ไม่ออกด้วยนะเลข0เราสามารถดึงเลข0ได้ป่ะพูดถึง อยากรู้ก็ต้องลองลบดู นี่เลยเลขลบอย่างนี้ ป้าบป้าบไหนๆมันก็มีเลขลบมาแล้วอะเลขศูนย์ก็ต้องมีบ้างสิ แล้วถ้าศูนย์ยกกำลังด้วยศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นครับ ตามคณิตศาสตร์แล้วศูนย์ยกกำลังศูนย์หาค่าไม่ได้นะฮะแต่เราจะลองทำกันดู เตรียมเลยไม่รู้เตรียมได้หรือเตรียม error นะเกมอาจจะ crash โดยไม่รู้ตัวนับ1 2 3ได้1อันนี้บอกก่อนว่าทฤษฎีจริงๆไม่ใช่อย่างนี้นะ คือศูนย์ยกกำลังอะไรก็ได้ศูนย์แต่อะไรยกกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งดังนั้นเมื่อค่าออกมาสองทางอย่างนี้ตามคณิตศาสตร์ถือว่า ศูนย์ยกกำลังศูนย์ ไม่นิยามนะครับเพราะว่ามันได้สองค่าเลย พอมันนิยามปุ๊บก็คือถือว่าเป็น error ทางคณิตศาสตร์ไปเลยเหมือนกันนะ แต่อันนี้ออกมาน่าจะมันได้ยึดกฎยกกำลังศูนย์ละมั้งก็เลยได้เป็นตัวนี้เพราะเป็นตัวยกกำลังไง มันก็เลยดูที่เลขยกกำลังมากกว่า โอเค เอาแล้ว วันศุกร์พอดีด้วยโอ้พอดีเลยเสาร์อาทิตย์นี้เราก็ไปพักผ่อนกันนะครับผมโอเคแล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดของเกม Beltmatic ในซีรีส์หยิบเกมใส่ตะกร้ากับเชนะจิตใจที่ไม่มอดลง IAR เดี๋ยวนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวเอาภาพนี้ปิดท้ายเลย <laughs> กิ่งเรียกว่าเป็นกิ่งตัวเลขที่ไม่คิดว่าจะได้มานะฮะ ก็ยังไงก็ตามนะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ไม่มีลิงก์ให้โหลดนะไปดาวน์โหลดกันผ่าน Steam ราคาก็100 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับราคาดีสำหรับเกมนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการติดตามและให้กำลังใจชิ้นจิตใจที่ไม่มอดลง IAR ในการทำคลิปและเล่นเกมถัดๆไปก็ได้นะครับผม สำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมเดี๋ยว อาจจะเอาเกม Zuma Revenge มาต่อ มาแทนเกมนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็สัปดาห์หน้าเดี๋ยวประกาศเล่นๆเลยนะไม่ใช่ประกาศเล่นๆหรอกบอกเลยแหละว่าเกมลักซอจะจบซีรีส์แล้วนะฮะสัปดาห์หน้านะฮะดังนั้นสัปดาห์ถัดๆไปเกมซูมาก็จะมาแทนที่นิดนึงแล้วเดี๋ยว Zuma Revenge จบก็จะไปเกมอื่นกันต่อดังนั้นเพื่อนๆสามารถแนะนำเกมที่อยากให้เล่นมากันได้นะอยากเล่นเกมไหนบอกกันได้เลยเดี๋ยวผมจะเตรียมเกมเอาไว้ให้แต่ว่าตอนเนี้ย ให้เพื่อนๆแนะนำมาก่อนเพราะว่าผมก็มีเกมในใจที่อยากจะเล่นเหมือนกันนะครับผมโอเคยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายและซีรีส์ Beltmatic ขอประกาศปิดซีรีส์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม